สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สิบเลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสอง สองสี่ สองเก้า ห้าเก้า สองหก ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เลขชุดสองตัว แปดเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เก้าแปด นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขชนกันสี่ชุด ห้าเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง เทียบชนกับลาภผลพูนทวี มีชุดตัวเลขชนกันสามชุด เก้าสี่ หนึ่งสอง สองเก้า สองเก้า ของลาภผลพูนทวีเป็นเก้าสอง เทียบชนกับเลขประชานิยม มีชุดตัวเลขชนกันสามชุด เก้าสาม สองสี่ สองสี่ ของเลขประชานิยมเป็นสี่สอง สองเก้า สองเก้า ของเลขประชานิยมเป็นเก้าสอง เทียบชนกับเลขแปดทิศ มีชุดตัวเลขชนกันหนึ่งชุด ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ของเลขแปดทิศเป็นห้าศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ